สอวช.เปิดผลวิจัยอนาคตขนส่งสินค้าไทยลาวจีน โดยเผยครับว่าวันนี้เส้นทาง R3A ยังเต็งหนึ่งหนุนส่งออกผ่านเชียงของปี 2565 สูงกว่า 52,000 ล้าน เฉพาะมกราถึงเมษาปีนี้ทำยอดทะลุพุ่งกว่า 20,000 ล้าน พร้อมชงรัฐมนตรีเตรียมรับทางด่วนคู่ขนานลาวชี้ต้นทุนต่ำไม่ถึง 3 ชั่วโมงเชื่อมเชียงของจีนท่านดร.บุญทรัพย์พานิชยการหัวหน้าโครงการวิจัยได้นำคณะนักวิจัยจากสำนักงานสภานโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช.รายงานผลการศึกษาเปรียบเทียบโลจิสติกส์สินค้าเกษตรจากการก่อสร้างทางด่วนช่วงห้วยทรายบ่อเต็นสปป.ลาวเพื่อศึกษาเส้นทางการขนส่งสินค้าทางการเกษตรระหว่างไทยไปยังจีนต้นทุนและระยะเวลาการขนส่งสินค้าสิ่งอำนวยความสะดวกกฎระเบียบความต้องการในการนำเข้าและส่งออกโดยเปรียบเทียบกันระหว่างจุดผ่านแดนถาวรเชียงของชายแดนไทยลาวติดกับถนน R3A ในสปป.ลาวไปยังจีนตอนใต้และจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคายไปยังสปป.ลาวจีนตอนใต้และแจ้งรูปแบบโลจิสติกส์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านดร.บุญทรัพย์ระบุครับว่าปัจจุบันถนน R3A เชื่อมกรุงเทพนครคุนหมิงมณฑลยูนานของจีนหรือคุนมั่งหรือคุนหมิงกู่ล่งรวมระยะทาง 1,909 กิโลเมตรยังคงเป็นเส้นทางสำคัญในการนำเข้าส่งออกสินค้าระหว่างไทยจีนสินค้าส่วนใหญ่ก็คือพืชผักผลไม้สดผลไม้แช่เย็นและแช่แข็งผลไม้แปรรูปเครื่องเทศสมุนไพรและสินค้าอุปโภคบริโภค อย่างไรก็ตามครับรูปแบบโลจิสติกส์สินค้าระหว่างไทยจีนก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อมีเส้นทางรถไฟเชื่อมสปป.ลาวจีนที่มีจุดเริ่มต้นที่เมืองบ่อเต็นเช่นกันและเชื่อมแขวงต่างๆในสปป.ลาวจนถึงนครหลวงเวียงจันทร์ตรงข้ามจังหวัดหนองคายซึ่งสามารถเชื่อมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายได้ในอนาคต นอกจากนี้ครับยังมีโครงการก่อสร้างทางด่วนบ่อเต็นห้วยทรายแขวงบ่อแก้วติดกับอำเภอเชียงของอีกด้วย ที่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงโยธาธิการและขนส่งของสปป.ลาวมีจุดเริ่มต้นที่เมืองบ่อเต็นไปสะพานมิตรภาพไทยลาวข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 4 ระหว่างเมืองห้วยทรายกับอำเภอเชียงของระยะทาง 175.97 กิโลเมตรถนนเป็น 4 ช่องจราจรกว้าง 21 เมตรกำหนดความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะใช้เงินลงทุน 3,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันยังคงอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะลดระยะทางเวลาเดินทางจากถนน R3A ที่ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมง เหลือเพียง 2.5 ชั่วโมงเท่านั้น ทั้งนี้ครับแม้ว่าปัจจุบันสินค้าเกษตรเช่นทุเรียน มังคุด ลำไย ยังคงนิยมส่งออกผ่านเส้นทาง R3A สูง เพราะต้นทุนต่ำกว่า ระยะเวลาที่น้อยกว่า สะดวกและรวดเร็ว สินค้าไม่เน่าเสีย สามารถตรวจสอบตำแหน่งสินค้าได้ และตลาดปลายทางที่จีนตอนใต้ยังมีความต้องการสูงครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางรถไฟสายลาวจีน ที่มีอยู่แล้วพบว่าผู้ประกอบการยังไม่ต้องการใช้เพื่อขนส่งสินค้าทางการเกษตร เพราะต้นทุนสูงกว่า ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับตารางการเดินรถไฟ สินค้ามีโอกาสเน่าเสียง่าย